สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ได้บักบกมาครับ บักบกต้นอยู่หลังคอกงัวนี่ล่ะครับ ก็เลยว่าสิเอามาให้งัวกินนะครับ
เอาได้เท่านี้แหละดา
งัวกินแล้วก็เดี๋ยวมันก็สิคายในออกครับ แล้วเราเก็บในไว้
เอานี้ด้วย
ให้มันแห้งเราค่อยมาผ่าอีกรอบหนึ่งนะครับ งัวนี่สิมักกินนะครับ เหมือนเป็นผลไม้
อันนี้ต้องเก็บไว้
ของเพิ่นชนิดหนึ่งเลยเลยครับ สมัยก่อนนี่ตอนผมเป็นเด็กน้อยนี่ไล่งัวเมือบ้านนี่
เก็บไว้อันนั้นของอันดาอันดาเอาแก้วนั้นมา
คันเห็นต้นบักบกนี่งัวมักสิแล่นใส่เลยเด้อครับ กินแล้วก็สิเอาไปไว้ท่าเคี้ยวเอื้องอยู่ในคอกครับ แล้วก็คายถิ้มใส่คอกไว้นะครับ ยามนั้นเราก็เก็บเอามาไว้ท่าผ่ากินในมันนะครับ
มีที่ขวัญเลย
ได้มาหลายเติบครับ มันหล่นลงรถเหยียบแหน่เน่าแหน่ครับ อันนี้เหลืออันดีดีก็เอามาให้งัวครับ มักแรงครับ แม่แดงนี่มักคักครับ ตัวอื่นบ่ปานใดครับ แต่ว่าแม่แดงนี่ให้แต่มีครับ กินดีคักครับ นี่ครับเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็สิคายไว้จั่งซี้ล่ะครับ นี่ครับคายไว้เต็มหมดครับ ผมเอาให้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตัวน้อยน้อยบ่ได้เอาให้ครับ เอาให้แต่ตัวใหญ่ใหญ่ครับ ย้านคาคอครับ ตัวใหญ่เพิ่นกินเพิ่นก็สิรอกินแต่เปลือกมันกับเนื้อนะครับ ก็สิคายในนะครับ อันนี้ตัวผมให้กินอาทิตย์ไว้อาทิตย์ก่อนนะครับ แห้งแล้วครับ สิเก็บมากองไว้ครับ ตัวเพิ่นคายออกก็เก็บมากองกองกองไว้ มันแห้งเราก็ค่อยมาผ่านะครับ รื้อเบิ่งตัวเพิ่นคายถิ้มไว้นะครับ ก็เอามากองกองไว้ก่อนนะครับ ก็ได้หลายเติบครับ กองไว้ให้มันแห้งนะครับ เบิ่งครับ อันนี้เอาให้กินตั้งแต่มื้อวานแล้วครับ ถ้ามันหล่นลงมาเราก็เก็บนะครับ นี่ก็ค่ำแล้วครับ เดี๋ยวมาผสมอาหาร นี่เป็นอาหารเสริมไว้ให้งัวนะครับ ส่วนผสมก็สิมีรำ ข้าวหุง แล้วก็หัวอาหารนะครับ ตอนนี้ก็ใส่รำกับข้าวหุงครับ แล้วก็ใส่น้ำพอมันคนง่ายง่ายนะครับ นี่ครับ
ข้าว
ข้าวหุงกับรำนะครับ
ผมอะไร
รำนี่ก็บ่ได้ซื้อเด้อครับ เป็นรำอยู่โรงสีน้อยเจ้าของนะครับ ซื้อโรงสีน้อยไว้ท่าสีข้าวเองนะครับ รำก็เอามาไว้ให้งัวครับ เป็นอาหารเสริมให้งัวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งัวบ่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยครับ อยู่แต่ในคอก ก็มีอาหารเสริมให้เพิ่นครับ แต่ปกติยามอื่นก็ให้คือกันครับ แต่ช่วงนี้ก็สิให้หลายกว่าช่วงอื่นอื่นแหน่นะครับ ถึงเพิ่นสิมีหญ้ากินอยู่ตลอด เราเกี่ยวมาให้เพิ่นก็บ่อ้วนคือจั่งงัวได้ออกกำลังกายได้ย่างเล็มหญ้าเด้อครับ แบบนั้นงัวสิอ้วนกว่างัวเลี้ยงแบบขังไว้ซื่อซื่อนะครับ เราก็ผสมรำกับอันนี้ก่อนนะครับ เบิ่งครับ เพิ่นได้ยินเสียงเราผสมอาหารนี่คึกคักกันเลยนะครับ นะครับ คนคนคนเข้ากับรำให้มัน นี่เราสิออกมากินซะแล้วครับ เป็นห่วนห่วนอยู่ล่ะครับ ได้กินนำหัวอาหารได้กินรำแล้วครับ นี่ก็เอาหัวอาหารใส่นะครับ คนคนเข้ากันแหน่นะครับ บ่ต้องคนดีปานใดครับ กินบ่เหลือเลยล่ะครับ
มีช้าหน่อย
เนี่ย คนคนคนครับ หัวอาหารนี่ก็สิใส่อยู่กำมือหนึ่งครับ บ่ได้ใส่หลายครับ คนเสร็จแล้วก็เอาไปให้ครับ เห็นเราถือมานี่เบิ่งครับ ส่องพ้อว้อเลยล่ะครับ ให้แต่ว่าได้ยินเสียงเปิดกระสอบอาหารครับ ส่องพ้อว้อเลยล่ะครับ ก็คนคนแหน่จักหน่อยครับ มือก็สิสั่นแหน่เด้อครับ ถือกล้องย่างนำนะครับ กล้องก็กล้องโทรศัพท์นี่ล่ะครับ ครับ ตัวน้อยก็กินครับ อันนี้ปริมาณที่ให้นี่แล้วแต่เด้อครับ เพราะเราให้เป็นอาหารเสริม บ่แม่นอาหารหลักนะครับ มีน้อยก็ให้น้อย มีหลายก็ให้ตามมีนะครับ ให้กินมื้อละส่ำส่ำนี้ล่ะครับ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมซื้อแล้วผม
ก็เพิ่นกินเสร็จแล้วก็สิได้กลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับ ติดไฟให้มีควันแล้วครับ กินอาหารเสริมแล้วให้น้ำแล้วก็กลับบ้านกันครับ ครับผม ครับ กิน ให้กินทุกโตครับ กินหญ้าแล้ว กินหัวอาหารแล้ว ก่อนสิเมือก็หอบเฟืองไว้ให้เพิ่น
ไอ้นี่มันกินแปลกๆมันกินหญ้ากินแปลกๆเจ็บมันบ่
ยำ กินตอนกลางคืนนะครับ ไว้ให้เพิ่นกินตอนกลางคืนนะครับ เฟืองนี่สิเฮ็ดให้งัวบ่ท้อง อืดนะครับ บ่ให้งัวขี้ไหลนะครับ คันกินแต่หญ้านี่สิขี้ไหลครับ มักแรงครับ คันนี้ คันว่าหัวอาหารนี่ครับ ตัวน้อยอิ่มแล้วครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ พ้อกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ